สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับอีกหนึ่งเคส นี่เพิ่งตัดไหมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำอะไรไปยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ทำตานะคะ คุณหมอก็มือเบามาก ไม่ช้ำเลยค่ะ บวมน้อยมาก
อืมคือเพิ่งทำตาไปเมื่อสามวันที่แล้ว
สามวันที่แล้วเอง
แล้วรูปที่ถือนี่คือ
คือรูปก่อนทำค่ะ
ก่อนทำมันเป็นยังไงครับก่อนทำเนี่ย
ก่อนทำก็คือชั้นตา มีชั้นตาอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้มันแบบคมชัดสวยขึ้น จะได้ไม่ต้องติดสติกเกอร์
อืม อ๋อก็คือเนี่ย
สองชั้น
มีชั้นตาอยู่แล้วแต่แค่มันดูไม่ชัดนี่แหละฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เวลากรีดอายไลเนอร์มันก็อาจจะบังชั้นตาบางครั้งนะคะ
อืมก็เลยตัดสินใจมาทำ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วดูตอนนี้ นี่ให้คุณผู้ชมดูนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่ก็คือ น้องเอวาใช่ไหมฮะน้องเอวานี่ทำตาไป
ค่ะ
สามวันที่แล้วนะครับวันนี้ก็มาตัดใหม่ก็เลยมาอัปเดตกันให้ดูนะครับนี่ก็คือทำแบบกรีดสั้น อ่าเดี๋ยวน้องเอวาผมผมด้านขวา
บัง
บังนิดนึงโอเคอ่า นี่คือแค่สามวันเองแทบไม่บวมไม่ช้ำเลย
ใช่ค่ะ เพราะคุณหมอมือเบา
อืมทำกับคุณหมออะไรไปฮะ
คุณหมอขันติค่ะ
หมอขันติอันชั้นตาเนี่ยเราได้เลือกไหมครับ
เลือกค่ะ
เลือกเลยบอกคุณหมอว่ายังไงเอ่ย
ใช่ ก็บอกว่าไม่เอาตาหอยแครง
อ๋อไม่เอาตาหอยแครง
<laughs> ใช
คือมันมันเป็นยังไงอธิบายให้ฟังหน่อยที่เราเคยเห็น
่ ก็มันจะสูงเกินไปแล้วหน้ามันจะดูแก่
อ๋อมันสูงเกินไปหน้าดูแก่
อืม ใช่
แล้วมันจะแบบบวมๆใสๆใช่ไหมฮะ
ดูโปนโบนเกินไป
อืมแล้วทำไปแล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกประทับใจมากๆค่ะ สวยแบบ มากกว่าที่คิด
อืม แต่ทำไปนี่เหมือนสายฟอนะเอาจริงเนาะเหมือนไหมดูฟอนะนี่ให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
ใช่ดูฝ่อมากขึ้น
อ่า แล้วเป็นไงมาไงเอ่ยมาเจอธีรพร
ก็เพื่อนแนะนำเพื่อนทำตาที่นี่อยู่แล้วแล้วเพื่อนแบบทำแล้วสวยแล้วก็แผลสวยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็เป็นโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้อะค่ะ
อ๋อ อืมก็คือมีเพื่อนมาทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่
ทำทำไปนานแล้วยังฮะ
ไม่นานก่อนกลับแคนาดาประมาณห้าเดือนที่แล้ว
อ๋อห้าเดือนที่แล้วเองแล้วเราก็หาข้อมูลแล้วเพื่อนก็เลยแนะนำมา
ใช่เพื่อนแนะนำ
อืมอันนี้คือครั้งแรกเลยไหมที่ทำ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างน่ากลัวอย่างที่คิดไหม
ตอนแรกก็คือน่ากลัวมากแต่พอถึงมือหมอแล้วมันก็ไม่น่ากลัวค่ะ
อ๋อไม่น่ากลัวเลย
ใช่
อืมตอนทำเนี่ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ไม่เจ็บเลย
แต่อาจจะแบบมีไฟที่แบบแสบตาเพราะว่าแพ้แสงแค่นั้น
อ๋อไฟ อ๋อคือคือมันเป็นไฟห้องผ่าตัดนะเนาะเวลาเรา
ใช่มันจะแรงมาก
อืมเพราะเราต้องหลับตาลืมตาแต่เราเป็นคนแพ้แสงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นะครับให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า คือมีชั้นตาอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว แต่อยากสวยขึ้นกว่าเดิม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
<laughs> อ๋อเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นแล้วคนรอบข้างนี้ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็ทุกคนก็ชมว่าสวยดีแล้วที่ทำ
อืมสวยดีแล้วที่ทำ
<laughs> อืม
อืมที่บ้านน่ะที่บ้านว่าไงครับ
ที่บ้านเหรอ <laughs> ยังไม่ได้บอกที่บ้านเลย
อ๋อนี่แอบมาทำด้วย
ใช่
โอ้แอบมาทำ
อืม
แต่ว่า เขาไม่เห็นแล้ว
ไม่ได้อยู่กับที่บ้านค่ะ
อ๋อไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะก็มาอีกทีก็คือเอ๊ะลูกใครวะ
<laughs> สวยขึ้นงงพ่อแม่งง
เออ อืมแล้วพอพอเราทำมาอย่างเงี้ยส่วนตัวได้แต่งหน้าอะไรหรือยังฮะ
ยังไม่ได้แต่งเลยอะ
อ๋อยังไม่ได้แต่งเลยอืมแต่แค่นี้ชั้นตาก็โอเคแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
อืมนะครับนี่เดี๋ยวก็ต้องมาอัปเดตกันให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าอ่าเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตาแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมา ถ่าย
Follow up หนึ่งเดือน
อ่ามา follow up แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงนะครับโอ้โหนี่ให้คุณผู้ชมดูอีกทีนะฮะ ทำแบบเทคนิคกรีดสั้น กับคุณหมอ
ขันติ
อ่าคุณหมอขันตินะครับเดี๋ยวข้างข้างนี้ปัดปัดผมให้อีกนิดนึงนะฮะ อ่าน้องทำไปนะครับเพิ่งทำได้กี่วันครับ
สามวันค่ะ
สามวันนะครับอ่าสามวันทำแบบกรีดสั้น คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าของน้องเอวาเนี่ยกระบอกเป็นคนกระบอกตาแคบถูกไหมฮะ
ค่ะ
กระบอกตาแคบเนี่ย แล้วมันทำชั้นตาได้ไม่เยอะแล้วเราบอกคุณหมอว่าไงอ่ะ
ก็ <laughs> ส่งเล็บให้คุณหมอแล้วให้คุณหมอจัดการ
อ๋อส่ง reference เลย reference ยังไงฮะ
ใช่ก็เอาชั้นตาที่สูงขึ้นคมขึ้นชัดขึ้นแล้วก็ หางมันจะมีเหมือนตาเหมือนจะตกนิดนึงหนังตาตกนิดนึงคุณหมอก็ทำให้อะค่ะ
อ๋อก็คือหางตาจะตกนิดนึงใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าหนังตาตกนิดนึง
อืม
อืม
ก็เลยดูโอ้โหนี่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับนี่มีคุณรัตนพลนะครับบอกว่าสวยมากค่ะโอ้โหแล้วแล้วเพื่อนเพื่อนว่าไง
ท่านก็บอกว่าสวย
อ๋อเราอัปเดตให้ดูเลยเหรอ
ดีใจด้วยใช่
อ๋อดีใจด้วย โอ้โหนะครับก็ใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่มาทีหลังก็
<laughs>
ดูย้อนหลังได้นะครับใน Facebook นะครับอ่ะก็วันนี้มาอัปเดตให้ดูกันหอมปากหอมคอนะครับว่าน้องเอวาเนี่ยทำตา สองชั้นนะครับไป สามวัน
สามวัน
เนาะเพิ่งตัดใหม่เมื่อกี้เลยแล้วก็ลงมา
ใช่ เพิ่งตัดใหม่
อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวขอขอดูหลายๆมุมนะครับให้คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ดูนะครับ อ่านี่ครับ โอ้โหนะครับคุณฝนบอกสวยมากๆนะครับใครที่สนใจนะครับอยากทำตาแบบน้องเอวาเนี่ยก็ แอดไลน์ส่งรูปหน้าตรงมาได้นะครับมีแอดมินประเมินให้นะครับว่า ตาแต่ละคนเนี่ยควรทำแบบไหนนะครับอย่างอย่างของน้องเอวาเนี่ย ก็คือได้ได้ส่งมาให้แอดมินดูก่อนไหม
ไม่หนูเข้ามาคุยกับคุณหมอก่อน
อ๋อเข้ามาคุยเลย
ใช่แล้วค่อยส่งให้แอดมิน
นะครับ อ๋อก็มาคุยก่อนได้แล้วก็อยากได้ชั้นตาแบบไหนก็แจ้งคุณหมอได้ใช่ไหมครับ
ใช่ มาปรึกษากล่อง
อืมแล้วส่วนได้ไม่ได้ยังไงก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึง
ใช่ ค่ะ
นะครับในการทำก็ไม่นานเนาะใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ใช่ แค่อย่าเพิ่งเอาหน้าตรงตาโดนน้ำอะค่ะ
อ๋อก็คือ ตอนยังไม่ตัดไหมเนี่ยอย่าเพิ่งโดนน้ำนะครับแต่พอตัดไหมแล้วก็โดนน้ำได้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โห
ใช้ชีวิตได้ปกติ
ใช้ชีวิตปกติเลย ทำตาเสร็จเนี่ยวันแรกไปไหนไปเที่ยวไหนไหม
วันแรกก็ไปเดินช้อปปิ้งนิดหน่อย
เราไปเดินช้อปปิ้ง
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้แบบทรมานไม่ได้เจ็บปวดไม่ได้อะไร
อื
ชิลๆอะค่ะ
มแล้วเขาห้ามอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีข้อห้ามอะไรยกเว้นห้ามกินพวก ของดองปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางคนอาจจะแบบ
อ่า
อักเสบหรือติดเชื้อ
อืมก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนใช่ไหมครับอ่า
ใช่ ใช่ แล้วแต่
นะครับก็ใครที่ กังวลหรือกลัวอะไรก็จริงๆไม่ไม่น่ากลัวเนาะทำตานี่ถือว่าทำง่าย
ชิลที่สุดละ
ใช่ไหมฮะทำทำนานไหมฮะตอนน้องเอวาทำ
<laughs> ค่ะ ไม่นานค่ะ
ประมาณกี่นาทีพอ
น่าจะชั่วโมงมั้งค่ะ
อืมนะครับอ่ะคุณฝนถามนะครับแบบนี้กรีดสั้นหรือกรีดยาวคะน้องเอวาตอบหน่อย
หนูไม่รู้
กรีด
<laughs> น่าจะสั้นนะ
กรีดสั้นนะฮะกรีดสั้นนะครับของน้องเอวาทำแบบกรีดสั้นนะครับทำกับคุณหมอขันตินะครับอ่านี่แผลเพิ่งตัดไหมไปนะครับ
น่าจะสั้นนะ
เดี๋ยวก็จะค่อยๆเนียนขึ้นอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ยาทาเนาะเดี๋ยวรออีก
ใช่ค่ะ
สัก หน่อยนึงเดี๋ยวก็จะได้ยาทาไปด้วยแผลก็จะค่อยๆเนียนนะฮะ อ่านะครับใครที่ เพิ่งมานะครับน้องเอวาเนี่ยทำตา สามวันแบบกรีดสั้นกับคุณหมอขันตินะครับนี่คุณหมอขันติมาดูด้วยนะฮะมีอะไรจะฝากถึงอาจารย์ไหมฮะ
ใช่ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสวยมากประทับใจมาก
โอ้โหสวยมากประทับใจมากเลยครับนี่ให้ดูกันอีกทีนึงนะครับ โอ้โห คุณหมอมาดูเองเลย นี่ นะครับคุณกุชชี่นะครับบอก love it look amazing นะครับโอ้โห นี่มาต่างประเทศก็มาตื่นตื่นมาดูกันแล้วนะ แล้วน้องไอวามีมีอะไรจะฝากคนดูไหมคนที่แบบตัดสินใจอยู่
ก็ อยากให้มาปรึกษากับคุณหมอก่อนรับรองว่าสวยแน่นอน <laughs> ประทับใจแน่นอน
นะอยากสวย อยากสวยแบบเอวาแคปหน้าจอไว้เลยแล้วก็บอกว่าอยากทำกับคุณหมอขันตินะครับนี่เดี๋ยวคุณหมอจัดการให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ดูอีกทีนึงนะฮะ โอ้โหสวยมากนี่ไม่อยากคิดเลยพอยุบดีๆจะสวยขนาดไหนนะฮะขอดูก่อนทำเทียบอีกทีนึงได้ไหมฮะ
ใช่
ขอขอเทียบข้างเลยได้ไหมเทียบข้างเลย อ่านี่นี่นะครับอ่าคุณขวัญนะครับบอกสวยมากค่ะ โอ้โหนะครับ นี่ นะฮะก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะครับดูย้อนหลังกันได้นะครับใน Facebook ก็ วันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวไว้รอยุบบวมดีๆเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึง
ค่ะเดี๋ยวมา follow up กันอีกที
นะครับวันนี้ขอบคุณน้องเอวามากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ